กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Mister komsun Channel เราอยู่กับรายการเกมกุ๊กกุ๊กผาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกมแนวแข่งรถ drift รถภาพสวยอีกหนึ่งเกมครับอย่าง Racing Master ครับ ลองเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าไปไปกันเลยภาพอย่างสวยครับ เกมนี้อย่างมานะโอ้ยสตาร์ทเครื่องอัน เกมนี้อย่างแรกก็มีรถหลายรุ่นนะครับ อย่างมี นี่ครับ อะไรวะ แมคลาเรนล่ะเยเค ใช่เปล่า <laughs> มีหลายรุ่นเลย มีพวกซุปเปอร์ซงซุปเปอร์คาร์โอ้โห อย่าง ปากกานี่ครับนี่ปากกานี่ โอ้ เขามีรุ่นอะไรอีกวะ บี เอ็ม แม่ บี เอ็ม ทรงนี้ บี เอ็ม แซด โฟร์ ครับอืม อาร์ติโท มีอะไรอีกมั่งมีอะไรอีกมั่ง เปลี่ยนไป แล้วก็มี นี่ Ferrari เอฟ แปด Turbo นี่ สุดยอดสุดยอดแต่ละอันนะครับ โอ้โห ตัวละครก็สามารถ ใส่แฟชั่นแฟชั่นนะครับนี่ โอ้โหแล้วก็มีระบบ ระบบอัปเกรดรถนี่อัปเกรดสถานะรถครับอัปเกรดเพื่อความเร็วครับอัปเกรดไปเลย และสามารถเปลี่ยนรูปร่างรถได้ด้วย พอสีรถก็ได้ นี่ ยอดไหมล่ะ แล้วสีไหนอ่ะ สีล้อสีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อเป็นแม็กอันนี้เป็นแม็ก อันนี้โอ้ยยังไม่มาว่ะ นี่ จากอันนี้สามารถนี่อันนี้ skin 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 โอ้โห ลองเข้าเล่นในเกมกันดีกว่า ไม่ใช่ นี่ เกมนี้มีหมดสองหมวดใหญ่ๆครับที่จัดระดับทีมแล้วก็จัดระดับแบบเดี่ยวครับทีมยังไม่ปลดล็อกครับ ไปแบบเดี่ยวดีกว่า เริ่มจับคู่เลย ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตซิคาโก ชิคาโกนะครับ ชิคาโกครับ เตรียมเบิร์แล้วครับมาอ่าแล้วเลขของคุณไดครับ รู้เลยไม่รู้แต่รู้ว่ามันคือของคุณไดครับมาจากเกาหลีใต้ drift กดตรงนี้เพื่อ drift นี้ ไปแล้วนะจ๊ะ รถพี่มันแรงน้องรถพี่มันแรง เหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งโอ้ยโค้งโค้งโค้งโอ้ยเกือบ drift ไม่ทันโอ้ยชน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  เฮ้ยมันจะแซงเราเว้ย ใครจะยอมอ่ะไม่ยอมหรอกเว้ย ทำไมอ่ะโค้งหน้าโค้งหน้า มีโค้งหนึ่ง drift อีกเรียบร้อย ไปครับ อีกหนึ่งร้อยเมตรเจอโค้งครับเตรียม drift เตรียม drift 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 โอ้โหแม่งเกือบหักศอก โค้งอะไรวะเนี่ย โอ้โหโค้งแต่เอลโอ้ยหมดตาสะพาน แม่เกมนี้ภาพสวยอยู่นะครับนี่ ถึงเส้นอะไรเราต้อง drift โชว์นี่ ชนกำแพงไปหนึ่ง เสร็จแล้วโอ้โห ไปตาต่อไปกันเลยดีกว่าไป เมืองริมคลอง แล้วเล่นของ Honda ดินแดนจากแดนอาทิตย์อุทัย Honda ไปครับโอ้โห Honda เรามาแวงครับนี่ เอาแล้วไปดีกว่าโอ้ยโค้งไปเยอะแต่ในสนามนี้แม่งยาวที่หาย สนามนี้ยาว drift สนุกแน่ ไม่ drift อ่ะไม่ drift อ่ะไม่ drift drift ดีว่ะโอ้โหชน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  ชนจนได้แม่ มันแซงไปแล้ว แซงไปไหนวะ เรามันมั่งดิ โอ้โหแม่งทิ้งห่างเราไปเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ รถพี่ก็แรงเหมือนกันนะ อย่าดูถูกรถพี่นะ โอ้ยแม่งเสร็จอ้าวเสร็จพี่ดิครับมาสิเอาอีกทีเดียว แซงแล้วว่ะโทษทีนะน้อง โอ้ยมันก็แซงว่ะ เอาสิ รถพี่มันแรง รถพี่มันแรง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งแรงจะชนดิ มันแซงอีกแล้วมันแซงไปอีกแล้ว เอาเสร็จ เสร็จพี่ดิเสร็จพี่ดิ ชีพนี่ดิฟไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว โอ้โห อันดับหนึ่งครับอันดับสองมันตามมาติดๆเลย โอ้โห ติดเกินไป ข้างหน้าดิฟอีกข้างหน้าดิฟข้างหน้าดิฟ ดิฟนี่ ไอ้ก็มีเจอดิฟอีกแล้ว เจอดิฟอีกเจอดิฟอีกกี่ ไปไปไปแม่งจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วไปไป ชนะเย้เคสุดยอดสุดยอด โอ้ ตัดไปอีก ตัดไปอีกตาที่สามเลย ครับตอนนี้เราอยู่เมืองริเวอร์ชิคาโกนะครับ โอ้โห แม่งรถขับมาเมื่อกี้เบิ้ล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 บุกติเบิ้ลบุกติ เฮ้ยไม่ใช่ดีกว่า แอตตันมาติน ไม่ใช่บุกติแม่งเลยติดคันผิดคันอ้าวเฮ้ยแซงไปอีกอะ ชนแค่นี้แซงเลยวะ พี่ไม่ยอมนะ พี่เก่งว่ะเอาเฮ้ยลืมดูทางลืมดูทางเกือบแล้ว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  ดิบดิบอีด เอาแล้ว แล้วพี่มันแล้วแซงไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ
Slow down.
่
Keep stepping on the throttle after starting to drift.
ง ดิบ ดิบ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 โอ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอดโอ้โหย โอ้โหแม่งเจอดิฟตรงนี้โอ้โหดิฟซ้อนว่ะ ไปมา เรียบ ดิฟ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 โอ้โหได้ที่สองแน่เราโอ้ที่ สาม
Your driving skills are really exceptional.
โอ้ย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  ไม่วันยอมได้ที่สองที่สามหรอก ใช่บอ แม่ แซงมาได้เว้ยแซงมาได้เว้ย ซิฟตีดูพี่ดิฟดูพี่ดิฟ
When you
สุดยอดสุดยอด
opposite direction.
จะโค้งจะโค้งอีกนี่โอ้ยโค้งอะไรนี่โค้งอะไรนี่ โค้งอะไรนี่นี่เอาแม่งแซงไปอีกแซงไปอีก แม่งเอ้ยแต่รถพี่มันแรงกว่านะน้อง
After drifting, keep up the speed.
เฮ้ยหักศอกหักศอกปั๊บ โอ้ยปั๊บอือหือโอ้โหย ถ้าโหดจริงๆเราอ้าวชนชนอ้าว โอ้โหยโค้งนี้โค้งนี้นี่ แม
Great, that
่
was just perfect.
โค้งในอีกสองร้อยเมตร จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ในวงอยู่ในวง แมงตามมาตามตูดมันติดติดเลย ไปนะไปแล้วดิฟอย่างชอบนี่นี่ ชนะอีกเหรอไปตาที่สี่ตาสุดท้ายกันเลยดีกว่าไป เอาครับมารีพองดัดเดิมเลย ระยะทางสามกิโลเมตร เบอร์ครับโอ้ยพร้อมออกเดินทาง บี เอ็ม นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ไปไป โกโก้ โอ้ยแม่งจะแซงเหรอไม่ให้แซงเหรอไอ้น้อง ซื้อดิฟดิฟดิฟนี่นี่นี่ดิฟเจ้าดิฟเจ้าอ่ะ แหมสุดยอดไหมล่ะ มานอน ข้างหน้าเจอโค้งเจอโค้งเจอโค้ง โค้งนี้ไม่ต้องดิฟได้อยู่ แต่โค้งนี้ไม่น่ารอด ยิ่งไปโค้งนี้ยิ่งแล้วเลย ยอดโค้งโอ้โห perfect perfect man โอ้โหเจอโค้งนี้เจอโค้งนี้นี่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  สุดยอดสุดยอด โอ้โห ไปกันต่อไปกันต่อเอาลืมดิฟลืมดิฟ โอ้มีใครตามทันเลย สบายแล้วแล้วแหละ
Countersteer.
ดิฟดิฟดิฟอีดโอ้ยยาวอ่ะยาวยาวไปชนนี่ แหมภาพสวยว่ะ ไปเลยไปอีกไปอีกไปอีก สามกิโลเมตรโคตรไกลเลยเฮ้ย ปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่ง ไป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 ปิดปิดปิด เหยียบเหยียบให้มิดเหยียบให้มิด เหยียบให้มิด โอ้โห โอ้ยดิฟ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 อีกเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อ่ะอ่ะเอาเลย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 เอ้ยเส้นใจถึงหน้า อยู่ตรงหน้าแล้วมันตามหลังมาแล้ว ไงดี ดิฟเข้าเส้นชัยไม่ดิฟไม่ทัน โอเคครับ ไปกันเลยไปดีกว่า ที่หนึ่งอะครับที่หนึ่ง ที่หนึ่งในวงการเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่หนึ่งในวงการนะครับ โอ้โหย ถ้าอยากได้รถของเกมนี้ครับ ทำไงครับ อ๋อ สุ่มครับเกลือครับ กาชาครับ สุ่มกาชาสุ่มกาชา แม่แต่ละคันอยากได้แต่ไม่มีเพชรว่ะ เนี่ย สุ่มกาชาไป ครับจะได้แล้ว รถจากกาชาบ โอ้ สีอะไรวะ สีอะไรวะ โอ้ม่วงมาตั้งแต่ไกล โอ้โห แย่แย่ แย่จริงๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห ครับโอ้โห อะไรวะซูมารุอ่ะ โอ้โห แม่ซูมารุครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เรามีอยู่สองพันสี่ เราจะสุ่มอันนี้ ปลา ปลาปนามีครับอะไรนี่แหละอะไรวะ ช่างมัน สุ่มไปเถอะ สิบครั้ง ไปเลย โอ้โหโอ้โห เอาละเอาละเอาละเปิดมาเปิดมาโอ้ม่วง ม่วงอีกแล้ว ฮันด้าฮันด้า ไป อะไรเนี่ย บาสหน้า เอ็ม เอส สิบห้าโอ้โห โอ้ยไปอะไรเนี่ยรุ่นอะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอ้โห เซฟโรเล็ก คอนวิซีแปดโอ้โห อันนี้ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เอออยากแต่งแฟชั่นก็สุ่มครับสุ่ม สุ่มอีกแล้ว สุ่มอีกแล้วอันนี้ skin รถนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ใครกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า โชคดีครับไปละบ๊ายบายนี่ข้างในรถข้างในรถเข้าไปได้เข้าไปได้ ไปกัน
ไปละ
โอ้ย อย่า ข้างล่างมีประหลาดอย่างเยอะเลยว่ะ ทำไงดีวะเพื่อน ลุยเข้าไปเลย go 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 ลุยครับลุย